สวัสดีครับพบกับ SuckerGamer นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง texture pack นะ ว่ามัน บางคนอาจจะยังไม่รู้นะ บางคนก็ รู้แล้วก็แล้วแต่นะ ก็ก่อนอื่นนะครับเราโหลด texture pack ของเขามาก่อน แล้วจากนั้นเราก็เข้าไป Minecraft SP วิธีง่ายๆนะครับ กด enter ไป โมจังโมจัง นะครับเข้าไปที่ texture pack นะครับ อันที่3เปิดโฟลเดอร์ texture pack ขึ้นมาครับ หลังจากนั้นครับให้เราลากไฟล์เกโรดูโคนะครับ ลากไฟล์เข้าไปเลยนะครับ ไฟล์ที่เราโหลดมา จะเป็น texture pack อะไรก็ได้ครับหรือถ้า แบบว่ามัน error ตรงไหนก็ถามผมได้นะ และตอนนี้มันก็จะได้มาติดแล้วครับ อย่างเงี้ยครับ เกโรดูโค ได้แล้ว สุดยอด นี่ผมยังไม่เคยใช้ texture pack นี้นะ แต่ผมส่งเว็บ texture pack ไปให้นะว่ามันสวยขนาดไหน ไปดูกัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้โหแหลกคันเทพ ข้างหน้าครับเอาใหญ่ๆ โอ้ texture pack สวยดีแฮะ มีอะไรดีนะครับ คล้ายๆกับโดคุคาครับ มีอะไรเยอะมากมายกรอบก็ไม่เหมือนเดิมครับเท่มากครับ โอ้โหของเขาดีจริงๆนะ ใช้ได้ใช้ได้เปลี่ยนหมดเลย สุดยอดของเขาดีจริงๆ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ฟักทองครับ ก็คล้ายๆกับ LB Photo นะครับ ถ้าโหลดไอเนี่ยครับ แบบว่าบิดมาน้อยๆนะครับ ก็เรียบร้อยนะ ก็เราก็จบกันแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากกับการลง texture pack นะครับ บ๊ายบาย Good day good day ได้ good day.